อี พี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ข้อหารือภาษีอากร วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง ภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณี การนำเข้าสินค้า ข้อหารือ บริษัทประกอบกิจการ ผลิตอาหารสำเร็จ สำเร็จรูปสำหรับสัตว์เลี้ยง และเป็น ผู้รับใบอนุญาต นำเข้าอาหารสัตว์ตามใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ วงเล็บแบบ บนส หนึ่ง บริษัทนำเข้าสินค้าดังนี้ ข้อหนึ่ง สินค้า A เป็น ผลิตภัณฑ์ใช้ผสม กับอาหารสัตว์ เป็นส่วนประกอบของสูตรอาหารสำหรับสุนัขและแมว เป็นสารป้องกัน การจับตัวเป็นก้อน และเป็นสารเพิ่มรสชาติ เพื่อกระตุ้นความอยากอาหารสำหรับสุนัขและแมว ทำให้สัตว์กินอาหารได้มาก ซึ่ง ไม่ต้องขึ้นทะเบียนเป็นอาหารสัตว์ ตามพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ต้อง ขออนุญาตนำเข้า จากกรมปศุสัตว์ ข้อ สอง สินค้า B เป็น วัตถุดิบเพื่อผสมในการผลิตอาหารสัตว์ ใช้ผสมร่วมกับอาหารสัตว์เป็นส่วนประกอบของสูตรอาหาร สำหรับสุนัขและแมว เพื่อเสริมโปรตีนสำหรับสัตว์ ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะกับ กรมปศุสัตว์ ประเภทอาหารเสริมสำหรับสัตว์ ชนิดอาหารเสริมโปรตีนแล้ว และได้ยื่นคำขอแจ้งการนำเข้าอาหารสัตว์ควบคุม เฉพาะดังกล่าวแล้ว บริษัทขอหารือว่าการนำเข้าสินค้า A และ B เข้าลักษณะเป็นอาหารสัตว์ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุ หนึ่ง วงเล็บงองู แห่งประมวลรัษฎากร จึงได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุ สอง วงเล็บกอไก่ แห่งประมวลรัษฎากร ความเห็นของบริษัทถูกต้องหรือไม่อย่างไร แนววินิจฉัย ข้อหนึ่ง กรณีบริษัทเป็น ผู้รับอนุญาตนำเข้าซึ่งอาหารสัตว์จาก กรมปศุสัตว์ตามใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะวงเล็บแบบ บนสหนึ่ง และประสงค์จะนำเข้าสินค้า A เพื่อผสมในอาหารสัตว์และป้องกันการจับตัวเป็นก้อนของอาหารสัตว์ เป็นสารเพิ่มรสชาติและกระตุ้นความอยากอาหารของสัตว์เลี้ยง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์กับกรมปศุสัตว์แต่ต้องขออนุญาตนำเข้า จากกรมปศุสัตว์ดังนั้น หากสินค้าดังกล่าว ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ว่าเป็นอาหารสัตว์ ตามพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ การนำเข้าสินค้าดังกล่าวย่อม ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุ สอง วงเล็บกอไก่ประกอบมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุ หนึ่ง วงเล็บงองู แห่งประมวลรัษฎากร ข้อ สอง กรณีบริษัทนำเข้าสินค้า B เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบเพื่อผสมในการผลิตอาหารสัตว์ ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะกับกรมปศุสัตว์ประเภทอาหารเสริม สำหรับสัตว์ชนิดอาหารเสริมโปรตีน โดยกรมปศุสัตว์ได้ออกใบสำคัญ การขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะตาม พระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์แล้ว จึงเข้าลักษณะเป็นอาหารสัตว์ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุ หนึ่ง วงเล็บงองูแห่งประมวลรัษฎากรดังนั้น กรณีบริษัทนำเข้าสินค้าดังกล่าว จึงได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุ สอง วงเล็บกอไก่ แห่งประมวลรัษฎากร กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลรัษฎากร มาตรา แปดสิบเอ็ด ให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการประกอบกิจการประเภทต่างๆดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง การขายสินค้าที่ มิใช่การส่งออก หรือการให้บริการดังต่อไปนี้ วงเล็บกอไก่ การขายพืชผลทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นลำต้นกิ่งใบเปลือก หน่อรากเหง้าดอก หัว ฝักเมล็ด หรือส่วนอื่นๆของพืช และวัตถุพลอยได้จากพืชทั้งนี้ ที่อยู่ในสภาพสดหรือรักษาสภาพไว้เพื่อมิให้เสียเป็นการชั่วคราวในระหว่างขนส่ง ด้วยการแช่เย็น แช่เย็นจนแข็ง หรือด้วยการจัดทำหรือปรุงแต่ง โดยวิธีการอื่นหรือรักษาสภาพไว้ เพื่อมิให้เสียเพื่อการขายปลีกหรือขายส่งโดยวิธีการ แช่เย็นแช่เย็นจนแข็ง ทำให้แห้ง บด ทำให้เป็นชิ้น หรือด้วยวิธีอื่น ข้าวสารหรือผลิตภัณฑ์ ที่ได้จากการสีข้าว แต่ไม่รวมถึง ไม้สุก ฟืน หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเลื่อยไม้ หรือผลิตภัณฑ์อาหารที่บรรจุกระป๋อง ภาชนะหรือหีบห่อที่ทำเป็นอุตสาหกรรม ตามลักษณะและเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนด วงเล็บขอไข่ การขายสัตว์ ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต และในกรณีสัตว์ไม่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ ส่วนต่างๆของสัตว์ไข่น้ำนมและวัตถุพลอยได้จากสัตว์ทั้งนี้ ที่อยู่ในสภาพสดหรือรักษาสภาพไว้เพื่อมิให้เสียเป็นการชั่วคราวในระหว่างขนส่ง ด้วยการแช่เย็น แช่เย็นจนแข็ง หรือด้วยการจัดทำหรือปรุงแต่งโดยวิธีการอื่น หรือรักษาสภาพไว้เพื่อมิให้เสีย เพื่อการขายปลีกหรือขายส่ง โดยวิธีการแช่เย็น แช่เย็นจนแข็ง ทำให้แห้งบด ทำให้เป็นชิ้น หรือด้วยวิธีอื่น แต่ไม่รวมถึงผลิตภัณฑ์อาหารที่บรรจุกระป๋อง ภาชนะหรือหีบห่อ ที่ทำเป็นอุตสาหกรรมตามลักษณะและเงื่อนไข ที่อธิบดีกำหนด วงเล็บขอควาย การขายปุ๋ย วงเล็บงองู การขายปลาป่น อาหารสัตว์ วงเล็บจอจาน การขายยา หรือเคมีภัณฑ์ที่ใช้สำหรับพืชหรือสัตว์ เพื่อบำรุงรักษาป้องกันทำลาย หรือกำจัดศัตรูหรือโรคของพืชและสัตว์วงเล็บฉอชิง การขายหนังสือพิมพ์ นิตยสารหรือตำราเรียน วงเล็บชอช้าง การให้บริการการศึกษาของสถานศึกษาของทางราชการ สถานศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยสถาบันอุดมศึกษาเอกชนหรือโรงเรียนเอกชนตามกฎหมายว่าด้วยโรงเรียนเอกชนวงเล็บ ซอโซ่ การให้บริการที่เป็นงานทางศิลปะและวัฒนธรรมในสาขาและลักษณะการประกอบกิจการ ที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี วงเล็บชอกระเชอ การให้บริการการประกอบโรคศิลปะ การสอบบัญชีการว่าความ หรือการประกอบวิชาชีพอิสระอื่น ตามที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีทั้งนี้เฉพาะวิชาชีพอิสระที่มีกฎหมายควบคุมการประกอบวิชาชีพอิสระนั้น วงเล็บยอหญิง การให้บริการรักษาพยาบาลของสถานพยาบาลตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล วงเล็บดอชดา การให้บริการวิจัย หรือการให้บริการทางวิชาการทั้งนี้ในสาขาและลักษณะการประกอบกิจการที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี วงเล็บตปตัก การให้บริการห้องสมุด พิพิธภัณฑ์สัตว์เลี้ยง วงเล็บถอฐานการให้บริการตามสัญญาจ้างแรงงาน วงเล็บทนมุนโท การให้บริการจัดแข่งขันกีฬาสมัครเล่น วงเล็บทอผู้เฒ่า การให้บริการของ นักแสดงสาธารณะ ทั้งนี้เฉพาะบริการในสาขาและลักษณะการประกอบกิจการตามที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีวงเล็บนอนเนตการให้บริการขนส่งในราชอาณาจักรวงเล็บดอเด็ก การให้บริการขนส่งระหว่างประเทศที่ ซึ่งมิใช่เป็นการขนส่งโดยอากาศยาน หรือเรือเดินทะเล วงเล็บต่อเต่า การให้บริการ เช่าอสังหาริมทรัพย์วงเล็บถอถุง การให้บริการของราชการส่วนท้องถิ่นทั้งนี้ไม่รวมถึงบริการที่เป็นการพาณิชย์ของราชการส่วนท้องถิ่น หรือเป็นการหารายได้หรือผลประโยชน์ไม่ว่า จะเป็นกิจการสาธารณูปโภคหรือไม่ก็ตาม วงเล็บทอทหาร การขายสินค้าหรือการให้บริการของกระทรวง ทบวงกรม ซึ่งส่ง รายรับทั้งสิ้นให้แก่รัฐโดยไม่หักรายจ่ายวงเล็บทอธง การขายสินค้าหรือการให้บริการเพื่อประโยชน์แก่การศาสนา หรือการสาธารณกุศล ภายในประเทศโดย ไม่นำผลกำไรไปจ่ายในทางอื่น วงเล็บนอหนู การขายสินค้าหรือการให้บริการตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา อนุสอง การนำเข้าสินค้าดังต่อไปนี้ วงเล็บกอไก่ สินค้าตาม อนุหนึ่ง วงเล็บกอไก่ถึงวงเล็บชอชิง วงเล็บขอไข่ สินค้าจากต่างประเทศที่นำเข้าไปในเขตปลอดอากร ทั้งนี้เฉพาะสินค้า ที่ได้รับยกเว้นอากรขาเข้าตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น วงเล็บขอควาย สินค้าที่จำแนกประเภทไว้ในภาคว่าด้วยของ ที่ได้รับยกเว้นอากรตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากร วงเล็บ งองู สินค้าซึ่งนำเข้า หรืออยู่ในอารักขาของศุลกากร แล้วได้ส่งกลับออกไปต่างประเทศโดยได้คืนอากรขาเข้าตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร อนุสาม การส่งออกซึ่งสินค้าหรือบริการของผู้ประกอบการจดทะเบียนซึ่งต้องเสีย ซึ่งต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา แปดสิบสอง ทับ สิบหก การ ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการประกอบกิจการตามมาตรานี้ อธิบดีจะเสนอให้คณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากร พิจารณากำหนดลักษณะของกิจการและเงื่อนไข ในการประกอบกิจการที่ได้รับการยกเว้นตามมาตรานี้ก็ได้ และเมื่อคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรได้วินิจฉัยแล้ว ให้ประกาศคำวินิจฉัยของคณะกรรมการดังกล่าวในราชกิจจานุเบกษาและหากกิจการนั้นมิได้เป็นไปตามลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนด กิจการนั้น จะไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรานี้